สวัสดีค่ะ วันนี้พี่กระแตสาว2,000 ปี พามาเที่ยวหาดหัวหินค่ะ ที่พักผ่อนหย่อนใจของคนพื้นที่ในยามเย็นๆนะคะ เด็กก็จะมาเล่นตักทราย เล่นน้ำทะเลกันค่ะ เสาร์อาทิตย์ก็จะมีนักท่องเที่ยวมานะคะ มีทางเข้าก็จะมีร้านรวงนะคะ เดี๋ยวพี่กระแตพาเที่ยวชมเลยนะคะ นี่ค่ะคือสัญลักษณ์ของหาดหัวหินนะคะ เวลาคนถ่ายรูปออกมาเห็นหิน <laughs> ก็จะรู้เลยว่าเป็นหาดหัวหินนะคะ ของจริงค่ะเนาะ นะหาดหัวหินก็จะเต็มไปด้วยหินที่มีหอยนางรมเกาะอยู่นะคะ ก็คนพื้นที่ก็มาแกะเอาหอยเนี่ยไปขายในตลาด แล้วก็รอรุ่นใหม่ให้เขาโตแล้วก็มาแกะใหม่นะคะ ก็เวียนกันอยู่อย่างเงี้ยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ชื่นชมธรรมชาติยามเย็นของหาดหัวหิน พิกัดนะคะมาไม่ยากเลย ตรงสี่แยกเทศบาล หันหน้ารถมาทางหาดหัวหิน ตรงมาจนสุดจะเห็นร้านขายของฝากนะคะ แถวนั้นหาที่จอดรถได้เลย แล้วก็เดินลงหาดกันค่ะ ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่แต่อยากแนะนำนักท่องเที่ยวหรือคนพื้นที่มาพักผ่อนหย่อนใจยามเย็นนะคะ ฝากด้วยค่ะ หัวหินเป็นถิ่นมีหอย ฝรั่งนั่งคอยจนหอยติดหิน ค่ะ